วันนี้เราจะมาต่อที่ตัวนี้ค่ะ ตัวสีฟ้าเพราะว่า มีการกดเอ้ย <laughs> มีการโหวตไว้นะคะ ก็จะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะเจอรี่อะทำ Highlight ตัวเองใช่ไหม ตัดทุกวันอะแล้ววันก่อนหน้านั้นนะคะ มีปัญหาวันนั้นก็เออก็เลยพักไปเพราะว่าเซ็งชีวิตเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็ได้ตัดอีกคลิปหนึ่งแทน ผลแล้วก็ออกมาดีค่ะ ดีมากเลย เจอรี่ได้แต่ซีนที่เจอรี่อยากได้ เจอรี่ก็เลยโอ้ <laughs> มันอาจจะได้ยินเจอรี่บ่นมา เฮ้ย มาแล้ว ว้าว My Little Pony อย่างที่ว่าเนาะว่าโตมาแล้วแบบ ได้ย้อนกลับไปดู My Little Pony ก็เลยเริ่มเข้าใจเนื้อเรื่องมันมากขึ้นใช่ไหมตอนแรกอะทวายไลท์แม่งโคตรน่าสงสารเลย เมืองที่มันอยู่อะเป็นเมืองหลวงหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันก็มีมีอีควีนเป็นไอดอลพอได้ย้ายมาอยู่เมืองนี้มันก็เลยแบบ happy มาก แล้วเหมือนว่า quest มันคือต้อง make friend หรืออะไรทำนองนั้นหรอมั้งถ้าจะไม่ผิด ก็จะมีอีพวกเนี้ยอีพวกตัวป่วนๆ <laughs> เพื่อนมันทั้งหลายเนี่ย โผล่มาโอ้ทวายไลท์สวัสดีจ้า ทั้งนั้นที่แบบทวายไลท์มันแค่อยากใช้ชีวิตเงียบๆของมันนะสารภาพตรงนี้เลยว่า เอ่อ My Little Pony ค่อนข้างทำตัวร้ายได้เยี่ยมมากเจลลี่เมื่อวานเจลลี่ไปดูไอ้นั้นมา จำอะไรไม่ได้สักอย่างจำชื่อไม่ได้ จะเล่าให้ฟังก็จำชื่อไม่ได้ ขอไปเปิดดูก่อนนะ นำกินแพนิคไปดูมา แล้วก็ แล้วก็เออ น่ากลัวจริงเกมอะ ในที่นี้คือสายวาดหมดเลยไหมคะ หรือว่าไม่มีไหม เจลลี่จะได้แบบ พูดหลายๆเรื่องไงจริงๆ เอาจริงปะก็ไม่ได้พูดเกี่ยวกับงานวาดเท่าไหร่หรอก ส่วนมากเน้นพูดไปเรื่อยหอมหนอนมากเลย หนอนนอนไม่รับหัวใจมันกระซับกระส่าย เราสามารถอ่านข้อความโดยที่ไม่ใส่ทำนองได้ไหม ไหนลอง แตงโม แตงโม แตงโมไงโถ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้จริงว่ะ โดเรมี โดเรมีซอลลา หนูขอเวลาสองสามนาทีไงโถอยากขยันออกกำลังกายคุณทำยังไงดี เริ่มจากใจค่ะ ใจต้อง ลุกไปออกกำลังกายให้ได้ก่อน ถ้าได้เราก็สามารถทำได้ แต่ถ้าใจเราบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยออก อันนี้ไม่ได้ละ ต้อง donate ก็ตรงไหนคะจะรีบแปลให้แล้ว สามารถเข้าไป donate ได้นะคะสิบบาทยี่สิบบาทตามกำลังศรัทธาก็ได้เลยค่ะ แต่ว่า donate ห้าสิบบาท จะมีเสียงซิริอ่านให้ด้วยนะคะ ไหนซิริไม่อ่านให้เรา อ้าวทำไมล่ะ ซิริบิด อันนี้คืออะไร เฮ้ย นี่ไง
ปวดหลังจังแต่มีลูกมีผัวมีคุณเจอรี่ที่ต้องเลี้ยง
เฮ้ย ได้แล้ว เย้ ช่างเจอรี่เอง เป็นไง สุดยอดจริงๆ เฮ้ย ชีวิตมึง <laughs> หงุดหงิดนะเว้ย ต้องมานั่งเซตอะไรทุก stream เลยเนี่ย บ้าบอคอหอยจริงๆ สงสารคุณมีปัญหาทุกทุก มีปัญหา มีปัญหาทุกครั้งที่ stream เลย อืม เจอรี่ก็สงสารตัวเองเหมือนกัน ในที่สุด ตัวนี้ก็เรียบร้อย เอ้ย บิดขี้เกียจอีกสักรอบหนึ่ง กระดูกก๊อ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 กเสร็จแล้วน้อง น้องฟ้า ค่ะ วันนี้ก็ใช้เวลาไป สามชั่วโมงสิบเก้านะคะ ก็เร็วแต่ปวดหลังเดี๋ยวทุกคนเราจะ เริ่มกันเลย ใน สาม สอง หนึ่ง น้องชมพูค่ะ น้องพิงค์ ก็ congratulation นี่นั่นเอง มีเหมียวด้วย น้องมีเหมียวด้วย